สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ เกม Roblox เช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กับ map เอดัตตี้ทิปรุ่น รุ่นหิมะ อ่านไม่ออก นี่คือเอดัตตี้ทิปรุ่นหิมะ เราจะเข้าไปเล่นเลยก่อนรับชม กดติดตามกดแชร์กดทุกอย่าง กดทุกอย่างที่มันขึ้นให้กดแค่นี้แหละ เออดูซะบูธจะรู้ดูมีอะไรให้ซื้อไหมซื้อบ้าง เอ ที วี มันจะเหมือนในเอดัตตี้ทิปรุ่นทะเลทรายไหมปั้มปืน ปืนสามเก้าเก้าปัดการฟื้นคืนชีวิตห้าเก้าเก้าห้าห้ามันขนาดเนี้ยถ้าผมจะเติมผมไม่ยอมคืนชีวิตหรอก ผมเอาไปเติมแบบเอดัตตี้ทิปของแท้เข้าเลยไม่ต้องพูดทำทำเพลง พูดอะไรมีเสียงรบกวนขออภัย เสียงพัดลมอาจจะเข้าเสียงเล็กอาจจะเข้า เสียงนอกบ้านอาจจะเข้า มีเสียงรบกวนว่าไม่มีเสียงตูปล่อยไปตูบารู้อ๋ออ๋ออ๋อลบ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 นี่ เอาเว้ย เอามารัสป้าได้เวลาเดินทางได้เย็บณเมืองบ้านสิงมันต่อเกินเข้าเลย อะไรของมันวะเนี่ย มาละไออันนี้อะไรบ้างวะเนี่ย เออปืน กล่องพัสดุถือได้ไหมมันยกของยังไงอะนั่งก่อนเหรอ นี่ถือถือถือ ถือถือกดอะไรเอ้า ไม่รู้ ไม่เคยเล่นอะมันต้องกดยังไงอะถือธรรมดาไม่ได้ ใช่ไหมอ่านดิ อ่านให้หน่อย ใคร ใครดู ใครอ่านออกอ่านให้หน่อย คนอัดอ่านไม่ออกแล้วต้องไปที่ไหนอะเอาเปิดประตู อ๋อ เราอยู่ชั้นใต้ดินของบ้าน มีเครื่องซักผ้า มีโอ้ของเขากระจายในบ้านเลยเหรอสี่เก้า Robux ถูกกว่าเกมนั้นแต่ โอ้โหแค่ปืนธรรมดาหน้านั้นสามเก้าเก้าเกิน อันนี้สี่เก้าอันนี้สี่เก้าอันนั้นสามเก้าเก้าตาย เออแล้วมันถือของยังไงอะต้องยองยองกันเหรอ ต้องยองยองก่อนใช่ไหมเออจะกด เดี๋ยวผมไปเรียนรู้วิธี ทีนี้ก่อน มันต้องมีอะไรผิดพลาด กดนี้ลุก เดิน ไม่ได้ เฮ้ยได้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 ละ ได้ละ เอ้าแล้วอยู่ไหนอะ แล้วก็เดินมาปุ๊บ เนี่ย นี่มันนั่ง แล้วลุกยังไงอะ ลุก เอานี่มันนั่ง มันต้องมีอะไรผิดพลาด แล้วกดมือใช่ไหม กดมือก็ติดไอ้รูปอัดคลิป อ่ะ มันบอกกดที่มือ เออ เล่นเป็นละ แต่เราต้องยองยองตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย ตอนจะหยิบของอะ ลำบากเกินในเกมนี้ นี่ เออ มันก็สร้างมาลำบากเกิน ลำบากกว่าเอดักตี้ทิปอีก เอดักตี้ทิปถือว่ายังลำบากไม่พอใช่ไหม เกมเจอเกมนี้เข้าไป หัว หัวแทบระเบิดแล้วน่ะ เจอไอ้เกมบ้าบอเข้าไปนะ กว่าจะถือทีก็ต้องเราก็ต้องยองยอง มีของไว้ไว้ใกล้ๆรถไม่ได้หรอวะ กระจัดกระจายกันเต็มตัวอย่างว่า เออตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เออหยุดไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา ต่อต่อต่อ ต่อเมื่อสิบนาทีที่ยังประกอบนึงไม่เสร็จอะ ว่าคลิปนี้มีโอกาสหนึ่งชั่วโมงได้ ดูทรงละ คลิปนี้เราจะเราจะต้องเจอแม่ให้ได้ เราจะต้องเจอแม่ เกมนี้มันจะมีแม่หรือปู่ย่าตายายอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ไปดูมา เขามีมี มีอ้าวไม่เลือดกูรถอ่ะ จะอ่านเดี๋ยวลอง นั่งดู ก็จะหารถมา ฮะ นั่งเลือดหายรถ หนาว ฮะ ประตูก็ไม่ได้ปิด ไอเกมไม่สมจริง ดู ค่าความไม่หนาวเพิ่ม What the heck มันคือเกมอะไรวะเนี่ย สร้างมายังไงของสร้างมายังไงของมัน ไอ้ดัตตี้ทิปไปปิดประตูตูก็พายุเข้าอยู่ ไม่ไม่ติดประตูพายุเข้าแต่เปิดประตูอะติดแล้วเปิดอะ แม่ก็ไม่แม่ก็ ไม่เข้า อะไรของมัน รอบนี้การเดินทางรอบนี้เราจะไม่ติดประตู รถเดินยังดับด้วย เออเออเหมาะสำหรับการเล่น ที่ มาก อันนี้เอาเฮ้ย ใส่ล้อปุ๊บรถไหลปั๊บมันไม่ใส่เบรกมือมาให้กูหรอวะ นั่ง สตาร์ทยังไงอะ เนี่ยสตาร์ท นี่มันวิทยะ นี่มันวิทยะเสียเงิน เปิดเสียงเกมเปิดเสียงเกม เปิดเสียงเกมขึ้นแล้วเนาะ มีวิทยุให้ฟังด้วย เออแล้วสตาร์ทรถยังไงเพื่อน ผมอยากรู้วิธีสตาร์ทรถปุ่มเนี่ย เออแต่เบรกมือมีไหม ไม่มี จะบ้าตาย ผู้สร้างเกม ผู้จะบ้าไทย ผู้สร้างเทม ข้างมาทางไทย ไอ้ทุย อะไรบ้างวะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็น นี่มันตุ๊กตุยนี่ว่ะเฮ้ยโจทิ้ง กูอยากได้ตุ๊กตุย กูกูจะเอาอันเนี้ยเนี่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 ยไอเนี่ยคืออะไรก่อน เนี่ยคืออะไรอะ เอามาวิเดิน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  ใส่นี่ใช่ไหมเออ ตึบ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  มันต้องมีอะไรผิดพลาด ตรงไหนใจสมัยเสียงสูงสุดวง แล้วอันนี้มันยิบปียังจังใดก็มาจะบวยเฮียวหวยเฮียนี่มันที่ดักหนูบ่ใช่บ่ใส่เละแล้วอะเออ มันคืออะไร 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 เดี๋ยวเราต้องลองเอาไปใส่ดู เอ๊ะจะได้ไหม ไม่น่าได้ มันก็ขึ้นแบบเดิมอ่ะ เราก็ต้อง กดลองค้างดู เลือดหลอดอะหลอดความเย็นจะหมดละ ใส่ได้ไหมไม่ได้ เย็บ เออ เออ เครื่องยนต์เปล่าเครื่องยนต์เปล่า เดี๋ยวในรถมีที่ใส่เครื่องยนต์ไหม เออมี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  ในรถมีที่ใส่เครื่องยนต์แสดงว่าอาจจะเป็นเครื่องยนต์ นั่นมันเบรกมือหรือเปล่าวะน่ะ มันเล่นยังไงครับ มันเล่นยังไงครับอ่านี่มันจะเป็นอันไหนวะ ตอนขึ้นนี่เป็นนิ้วใช่ไหม มันจะเป็นนิ้วตอนนะ แถวๆเนี้ยมันจะเป็นนิ้วเนี่ยทุกคนมันจะเป็นอะไรนะ มาแล้วมานะทุกคนเนี่ยเนี่ยนะ T E E ใช่ไหม หยุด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 แถวเนี้ย เออใส่ได้แล้วเฮ้ยจะตายจะตายจะตายเว้ยจะตายลืมดูลืมดู ว้า นี่คือ แก๊ส เออให้เราไปเติมเอง ฮะ water ก็ให้เราเติมเอง จะบ้าตาย อ่าในตู้เปิดได้มะ แม่ก็ทำมาทันสมัยเกิน ไอ้ตู้ แม่งแกตุยแล้วเลือดไม่ลดด้วยเออ ยิ่งอันนี้กว่าเดิม อ่าดูได้ไหมว่าน้ำมันเขาให้มากี่ลิตร ดูน้ำมันอย่างไม่ได้อะนะเปิด What is your name? โอ้ย อ่าลองเติมน้ำมันสตาร์ทรถดูก่อน น่าจะใส่เครื่องยนต์แล้วแหละตะกี้ ดูอยู่ไหนวะอ่ะเปิด ฮะไม่ต้องเปิดฝาเลยบ่ แล้วเติมน้ำมันน้ำมันยังไง เติมน้ำมันยังไง ถือแล้วนะ ถือ มันไม่เห็นเพิ่มสักสักหยดเลย เออมาแล้วมาแล้วหมดหมดถังยังหมดถังยัง เต็มยี่เต็มยี่สิบลิตร ขับสบายเลยดีแบบเนี้ย ขับสบายเลยดีเอ้ย มันจะสบายกว่าเอดัสตีกิฟอีกนะ ไม่เอดัสตีทิป นั่ง สตาร์ท ติดมา เราก็ทางได้ ฮ่ากัดตรงนี้ แปดสิบสามลิตรแปดสิบสาม ไก่ออกเดินทางไม่ได้ติดเบรกมือเหรอ เต็ดเต็ดเต็ดจะเบรกมือลงเว้ย กูว่ากูต้องพอไปแค่นี้ก่อนบักเกมนี้ หัวร้อนเว้ย อันนี้นี่นี่นี่มันวิทยะ โฉงเฉียงคัง กูต้องเชียมยงเฟยวะเนี่ย ฮะ สรุปเล่นยังไง เบรกคือทุกคนไม่มีเบรกมือนะ น้ำมันลดไหม น้ำมันลดไหมไม่ลด ดูแล้วกูจะใส่เบรกมือ มือบัง ผลิตมายังไงของมันวะ เอองั้นเอาไว้แค่นี้กันแล้วกัน อ่าเดี๋ยว เผื่อที่มันสั้นเกินเผื่อที่มันสั้นเกิน ไปดูเอรัสตีทิป ของ ตุตวะ ต่อ ไม่แล้วแต่จอมันเป็นไร คลิปกูบอกให้พิมพ์ชื่อแบบที่อยากเล่น แม่งไม่พิมพ์ อ๋อ จะบ้าตาย ไปทำเต็มไม่ อ่างั้นวันนี้เราจะมาเล่น map เออ map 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 มาก map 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 มาก map มาก map มาก map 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 แบบอะไรก็ได้ที่อยากเล่น อืมก็ ลิกลิก ลิกมวย เออ เราเล่น map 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 การขี่รถเข็น อืมแบบนี้แหละ อืม ตามใจไงไม่มีใครคอมเมนต์ เราจะเล่นตามใจตัวเอง แต่ไปอยากเล่นก็จะลงแบบนั้น แบบชื่อ จำไม่รู้ แบบชื่อ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แบบ อยากเริ่มต้นมันก็ ไม่ แปลกๆแฮะ มีมีตอร์ปิโดด้วย ฮะ What the หนึ่งเกิดใหม่ เอารถเข็นสีที่นั่งไปเลย อันใหญ่ๆไปเลย นี่ เล็กใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช่ไหมโอเคแล้วไป ติดติด booster ไปเลย โอเคเบรกเบรกเบรกแหกโค้งแหกโค้งได้มีโอกาสแหกโค้ง ไม่เบรกอะไม่เบรกผมไม่เบรกอะ ผมจะใส่ความเร็ว อืมนะฮะอ่า เบาหน่อยนิด ไปเลย เฮ้ยแรงเกิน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  เอาได้เหรียญแล้วเอาเอาตรงไหนอะ โอ้ยช้าชิบหายเลยรถ หมุนเดี๋ยวนี้อ่ะหมุน หมุนหนึ่งอ่ะจอดจอดก่อนจอดก่อน จอดเพิ่ม บูเตอร์ก่อน ได้หนึ่งร้อยเหรียญเออ ไป รถเรามันแรงแซงทางโค้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย มีอะไรสะดุดขาหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ยอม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 ผมไม่ยอมผมไม่ยอม คุณต้องการซื้อรถถึงแต่ลุงไหมไม่ไม่ ผมไม่รับซื้อของครับ ไม่รับซื้อไม่รับซื้อ ตะกร้า ไปเลย ติดบูทโคตรแรงไปเลย ติดบูทโคตรแรงไปเลยวิทติดบูทไปเลย โอ้ความเร็วสี่ร้อยสี่หก สี่สี่หกว้าว มันไม่สมจริงเกินไป แค่ขับ แค่ขับแค่สามสิบก็ตกรางละ โอ้โห แม่งขับไปช้าชิบหาย ฮะ ออกแบบไม่ได้เหรอ ออกแบบไม่ได้แล้วมีวิธีเดียว ทุกยังไงไม่ก็ กดปุ่มขีดขีดขีด แล้วก็ปัดเกมทิ้งซะ ให้ออกไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มันเด้งเข้าเองแบบ มันไม่ชมจริงเกินไป ฮะ ประตูแต่มอน เตอร์ก็ดี แปลกๆแฮะ ที่มันดอปลอม เอาไว้แค่นี้แหละ ใครที่อยากแอด นี่คือชื่อของผม นี่ นี่มัน ไอ ดี ไม่ใช่ แป๊บนึง ชึบปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือหน้าตาใน Roblox ของผมสี่เหลี่ยม ชื่อสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้สี่เหลี่ยม อันนี้สี่เหลี่ยม นี่สี่เหลี่ยม อันนี้เมื่อทุ่มสิบหก อันนี้มาแล้ว อันนี้คือชื่อ เออ นี่คือหน้าตา ผู้ติดตามเพื่อน โอเค แค่นี้แหละ ไป ไม่มีอะไรจะทำละ บ๊ายบาย